การโอนและการแก้ไขเปลี่ยนแปลงงบประมาณขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นมีวิธีปฏิบัติอย่างไร สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับ คลิปนี้เรามาเรียนรู้กันในเรื่องของระเบียบวิธีการงบประมาณขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นกันนะครับ วันนี้เนี่ยเราจะมาคุยกันในคลิปนี้นะครับ เป็นเรื่องของการโอนและการแก้ไขเปลี่ยนแปลงงบประมาณนะครับ ใน ระเบียบกฎหมายที่เกี่ยวข้องก็คือในระเบียบกระทรวงมหาดไทยว่าด้วยวิธีการงบประมาณขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสาม คำว่าท้องถิ่นตาม ระเบียบฉบับนี้นะครับ ก็ได้แก่ องค์การบริหารส่วนจังหวัดเทศบาลและองค์การบริหารส่วนตำบลนะครับ ในส่วนของการ โอนการแก้ไขเปลี่ยนแปลงงบประมาณเนี่ยก็อยู่ในหมวดที่สี่นะครับ โดยในข้อ ยี่สิบหก กำหนดเอาไว้ว่าการโอนเงินงบประมาณรายจ่ายต่างๆนั้น ให้เป็นอำนาจอนุมัติของผู้บริหารท้องถิ่น เพราะฉะนั้นการโอนงบประมาณเนี่ยเป็นอำนาจของท่านนายกแต่ละประเภทเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัด นายกเทศมนตรี นายกองค์การบริหารส่วนตำบล ตรงนี้เป็นอำนาจของท่านนายก ข้อ ยี่สิบเจ็ด การโอนเงินงบประมาณรายจ่ายในงบลงทุน ในงบลงทุนนะครับ โดยเป็นการโอนเพิ่ม โอนลด ที่ทำให้ลักษณะปริมาณคุณภาพเปลี่ยน หรือโอนไปตั้งจ่ายเป็นรายการใหม่ ให้เป็นอำนาจอนุมัติของสภาท้องถิ่น อ่า เพราะฉะนั้น การโอนงบประมาณรายจ่ายต่างๆ เป็นอำนาจของผู้บริหารนะครับ อ่า แต่ถ้าเป็นการโอนในข้อ ยี่สิบเจ็ด นั้นเกี่ยวกับงบลงทุนนะครับ โดยงบลงทุนนั้นเป็นการเพิ่มลด หรือทำให้ลักษณะปริมาณคุณภาพเปลี่ยน หรือตั้งจ่ายรายการใหม่ก็ตาม จะต้องให้สภาเนี่ยอนุมัตินะครับ เป็นอำนาจของสภานั่นเองนะครับ ต่อมาในข้อ ยี่สิบแปด การแก้ไขเปลี่ยนแปลงคำชี้แจง ประมาณการรายรับ หรืองบประมาณรายจ่ายให้เป็นอำนาจอนุมัติของผู้บริหารท้องถิ่น อ่า ตรงนี้เป็นลักษณะของการแก้ไขนะครับ การแก้ไขเปลี่ยนแปลงคำชี้แจงงบประมาณรายรับ งบประมาณรายจ่ายก็เป็นอำนาจของอ่าท่านนายกนะครับ ต่อมาในข้อ ยี่สิบเก้า เนี่ย การแก้ไขเปลี่ยนแปลงคำชี้แจงงบประมาณรายจ่ายในงบลงทุน แก้ไขเปลี่ยนแปลงคำชี้แจงที่ทำให้ลักษณะปริมาณคุณภาพเปลี่ยน หรือเปลี่ยนแปลงสถานที่ก่อสร้างให้เป็นอำนาจอนุมัติของสภาท้องถิ่น เพราะฉะนั้นนะครับ เขาเน้นว่า ในงบลงทุนเนี่ย ถ้าปริมาณคุณภาพเปลี่ยนเปลี่ยนแปลงสถานที่ก่อสร้างนะครับแต่ถ้าไม่ได้กระทบกับปริมาณคุณภาพเปลี่ยนแปลงสถานที่ก่อสร้าง ก็ไม่ได้ไม่ต้องนำเสนอต่อสภา นะครับแต่ถ้าเข้าหลักเกณฑ์ที่ว่าทำให้ลักษณะปริมาณคุณภาพเปลี่ยนหรือเปลี่ยนแปลงสถานที่ก่อสร้างให้เป็นอำนาจของสภาเลยนะครับ ต่อมาในข้อสามสิบการแก้ไขเปลี่ยนแปลงคำชี้แจงงบประมาณ รายการที่ได้กันเงิน ที่ได้กันเงินหรือขยายเวลาการเบิกจ่ายเงินเอาไว้แล้ว จะกระทำได้ต่อเมื่อได้รับอนุมัติจากผู้มีอำนาจให้กันเงิน หรือขยายเวลาการเบิกจ่ายเงินนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย ตรงนี้ ใครเป็นผู้อนุมัติให้การเงินนะครับก็ให้เป็น อำนาจ อำนาจของผู้นั้นนะครับ อาจจะเป็นผู้บริหารหรือสภานะครับตรงนี้การแก้ไขเปลี่ยนแปลงคำชี้แจง รายการที่กันเงินหรือขยายเวลาไว้แล้วนะครับ จะต้องจะกระทำได้ต้องได้รับอนุมัติจากผู้มีอำนาจในการให้กันเงินนะครับทีนี้ต้องไปดูว่า เป็นอำนาจของผู้บริหารเป็นอำนาจของสภานะครับ ต่อมาในข้อสามสิบเอ็ด การแก้ไขเปลี่ยนแปลงคำชี้แจงงบประมาณ รายการที่ได้ก่อหนี้ผูกพันเอาไว้แล้วเนี่ย หากมิได้เพิ่มวงเงินให้เป็นอำนาจอนุมัติของผู้บริหารท้องถิ่น นะครับการแก้ไขเปลี่ยนแปลงคำชี้แจงที่ก่อหนี้ผูกพันแล้วนะครับไม่ได้มีการเพิ่มวงเงินเป็นอำนาจท่านนายกนะครับ และทั้งหมดนี้นะครับ ก็คือรายละเอียด ต่างๆนะครับเกี่ยวกับเรื่องของการโอนและการแก้ไขเปลี่ยนแปลงงบประมาณขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นนะครับไม่ว่าจะเป็นองค์การบริหารส่วนจังหวัดเทศบาลและองค์การบริหารส่วนตำบลนั่นเองนะครับ